สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการรักข้ามโขง เปิดใจสาวลาว มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องสายบุญครับ มีคน อ้ายพีรศักดิ์ลาวแจ้งเข้ามา ให้ประชาสัมพันธ์ให้แหน่ว่าซั่น ลาวฝากเงินให้แอดยูทูบเบอร์สายบุญคนหนึ่งนะครับ 3,500 แล้วก็ค่านำไปให้น้อง คู่น้องกำพร้าพ่อกับแม่สองคนน่ะ 3,000 ค่านำไปให้ 500 รวมเป็น 3,500 ครับ แต่มื้อวันศุกร์ บ่เห็นการช่วยเหลือออกทีวี ลาวเลยโทรมาถามนะครับนะ บ่เห็นการช่วยเหลือทางช่องนะ มันผ่านมา 4-5 มื้อแล้ว ลาวก็เลยให้ผมสอบถามผ่านช่องนี่ครับ บ่ได้เอ่ยชื่อไผนะครับนะ เพราะว่าตรวจสอบแล้วบ่มีชื่อครับ เพราะว่าฝากผ่านท่าน ฝากผ่านนี่ครับเนี่ย บริการ มันเป็นห้างบริการโอนเงินไทยลาวครับ ธนาคารกสิกร เลขที่บัญชีผมสิอ่านแค่เจ็ดโตนะครับ เพราะว่ามันสิเสียร้านเพิ่น เลขบัญชีกสิกร 5722398 อีกสามตัวท้ายผมบ่อ่านนะ เงิน 3,500 นะครับนะ เลขเบอร์โทรมีสองเบอร์ครับ 02 022300423 นะครับนะ แล้วก็ 0304199 เลขท้ายผมอ่านนะครับ เบอร์โทรนะครับนะ ลาวว่าได้ฝากผ่านช่องยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ อ้ายลาวกะ ผมก็บ่ได้ออกชื่อนะครับ ให้เกียรติยูทูบเบอร์ครับ เดี๋ยวจะเป็นการกล่าวหาเพิ่นนะครับนะ เพิ่นอาจจะบ่ทันไปซอยเหลือก็ได้ครับ มันผ่านมาแค่ 4 มื้อหนึ่ง เพิ่นเป็นคนทักท้วงมา ผมก็เลยมาบอกผ่านแอด ถ้ายูทูบเบอร์เป็นผู้ชายครับ อ้ายคนนี้ คันท่านได้ยินช่องผมก็ไปมอบให้ตามจุดประสงค์ของลาวนะครับนะ ให้เพิ่นดีใจ เดี๋ยวก็สิกล่าวหาว่าการอมเงินอมทองของผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะ ผู้ใหญ่ใจดีฝากเพื่อความจุดประสงค์ซอยเหลือเด็กน้อยที่ยากจนของสายบุญ แต่ว่าสายบุญคนนี้อาจจะบ่ทันเอาเงินไปซอย หรือติดธุรกิจทางอื่นนะครับ ลาวฝากให้มาถาม ผมก็บ่กล้าออกอากาศนะครับนะ เพราะว่ายูทูบเบอร์อาจจะไปซอย มันสิเป็นการกล่าวหาเพิ่นเสียหายนะครับเนาะ บางทีเพิ่นก็บ่ได้ซอยทันควรนะครับนะ สิไปหาว่าเพิ่นอมเงินอมทองก็บ่ได้นะอ้ายเด้อ ผมก็เข้าใจเจ้านะครับนะ บางครั้งซอยเหลือคนจนก็บ่ต้อง ก็แล้วแต่เพิ่นสิเอาไปหยังนะครับ เฮาบริจาคไปแล้วนะ แล้วแต่สิช่วยเหลือ แต่ว่าลาว จุดประสงค์ลาว ลาวเว้ากับผมว่า อยากให้ซอยเหลือครอบครัวนี้นะ สองผู้ชายกับผู้หญิงนี่ที่กำพร้าพ่อแม่นี่ครับเนาะ แต่สายบุญคนนี้นะครับนะ ได้ยินก็โทรกลับลาวแน่ครับนะ เพราะว่าลาวโทรกลับหาเจ้าบ่ติด มันไปติดร้าน ถ้ามันไปติดร้านเนี่ยโอนเงินน่ะ ลาวคิดว่าเป็นเบอร์โทรเจ้านะครับนะ ตอนแรกติดต่อกันไงก็บ่รู้นะครับนะ ผมก็บ่ได้สอบถามปานใดครับ เพราะฉะนั้นสายบุญครับ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินไปหรือหยังตามเจตนารมณ์ของผู้ใหญ่ใจดี ก็คันบ่มีติดธุระธุรังก็ฟ้าวไปซอยเหลือเด้อครับนะ ออกทีวีให้เขาเจ้าเห็น บางคนก็อยากรู้ว่าตัวเองซอยนะครับเนาะ ก็อยากทำบุญนะครับ ก็ได้โอนเงินไปให้นะครับ ค่าน้ำมันที่ไปซอยเพิ่นก็ให้ไปแล้วนะครับ 500 รวมกับเงินฝากก็ 3,500 ครับนะ จริงเท็จแค่ใดก็ติดต่อกันเองครับนะ เพราะว่าบ่กล้าออกอากาศ ชื่อย่อก็บ่ให้หรอกครับ แต่ว่าบอกแต่ว่าเป็นผู้ชายเนาะครับเนาะ โอนผ่านธนาคาร ธนาคารเป็นภาษาลาวเลยครับ กสิกรไทย ผมก็ยังงึดอยู่ เป็นฮ้านแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ แต่เบอร์ที่ผมเว้ากันแต่ต้นนะครับนะ ก็มีบิลเพิ่นส่งมาให้เบิ่ง ผมก็ได้อ่านตามบิลนั่นแหละ ก็ได้ฝากอีหลี บ่รู้ว่าสิฝากให้แอดหรือสิฝากให้ผู้ยากไร้ผู้ยากจนก็บ่รู้ครับเนาะ จุดประสงค์ แต่ว่าลาวว่าลาวฝากไปช่วยเหลือคนนะครับ ส่วนที่ถึงมือบ่ถึงมือก็บ่รู้นะครับนะ ก็สิว่ายูทูบเบอร์สายบุญอมก็บ่ถืก เพิ่นอาจสิบ่ทันไปช่วยเหลือก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่ายุ่งยากนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแก้ปัญหาไปเลยครับ ถ้าต้องเบิ่งผู้ใดน่าเชื่อถือจั่งฝากเงินไป ฝากเงินไปให้กับผู้น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ ผมบ่ได้ว่าแอดทั้งสายบุญสิอมเงินอมทองนะครับนะ ผมบ่ได้เว้านะครับ ผมหมายถึงนะครับ ส่วนคนใจบุญบางคน เพิ่นทำบุญมันก็บ่ได้หวังสิไปนะครับ เพิ่นก็บริจาคทานไปครับนะ เพราะว่าเงินก็เพิ่นหลายแล้ว เพิ่นทำบุญนะครับ ส่วนที่ฝากไปกรณีนี้ฝากผ่านร้านนะครับ ผมก็บ่เข้าใจครับ คือไปฝากผ่านร้านแลกเงินเปลี่ยนตราหรือหยังอะ ผมบ่เข้าใจนะครับนะ ถ้าผมวิเคราะห์มันสิเป็นการเงินร้านแลกเปลี่ยนบ่ครับ แล้วได้ส่งสลิปไปแล้วก็ยูทูบเบอร์สายบุญก็สิไปเอาเงินอยู่ร้านค้าแลกเปลี่ยนตรงนั้นบ่ครับ หรือจั่งใด ผมบ่เข้าใจนะครับ คือบ่ฝากโดยตรงไปหาแอดโลดนะครับ หรือแอดบ่ได้เปิดบัญชีบ่ครับ หรือแอดไปเอาธนาคารแลกเปลี่ยนเงินตรามาฝาก มันก็เลยติดต่อกันบ่ได้อะ ผมคิดว่านะ ผู้ฝากเงินให้ช่วยเหลือคนก็สิเลยสิหงุดหงิด เพราะว่ามันตั้งแต่วันศุกร์พุ้นนะครับ ถึงวันจันทร์ก็บ่ทันได้ช่วยเหลือนะครับนะ เพิ่นก็จะเห็นว่าเงินเพิ่นถึงคนจน คนยากคนจนที่เพิ่นช่วยจริงบ่เนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้น ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับนะ เพื่อว่าเป็นการให้ยูทูบเบอร์ทั้งสายบุญเสียหายนะครับนะ อ้ายคนที่รับเงินเพิ่นไปก็ให้ไปซอยเหลือนะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์สายบุญมันสิเสื่อมศรัทธานะ ผมก็บ่อยากเว้านะครับ คลิปนี้ แต่ว่าเพิ่นก็จะว่าจั่งใดครับ เพิ่นขอร้องให้ออกอากาศ ผมก็บ่กล้าเอ่ยชื่อผู้ใดนะครับนะ มันบ่สมควรนะครับ เดี๋ยวสิไปหาว่าการโกงเงินโกงคำของผู้ใหญ่ใจดีอีกนะครับนะ นะครับ ผมยังย้ำนะครับนะ สายบุญคนนี้นะครับ แต่รู้ตัวอยู่มั้งนะ ผมเว้านี่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้สายบุญคนนี้ต้องรู้ตัวนะครับ เพราะว่าเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมา เพิ่นติดต่อเจ้าบ่ได้ เพิ่นติดต่อเจ้าบ่ได้ เพิ่นก็เลยเห็นคลิปผมผ่านช่องทางผมไปบอกนะครับนะ ผมก็บ่กล้าเอ่ยชื่อเอ่ยหยังนะ ผมฮู้โตแล้วครับว่าไผนี่นะครับ บอกว่าแอดผู้ชายซะ แค่นี้ก็ต้องเข้าใจนะครับนะ ให้เกียรติท่านทุกคนนะครับ บ่เอ่ยชื่อเสียงเรียงนาม เดี๋ยวสิเสียหายกับคอนเทนต์พวกเจ้านะครับนะ ซอยเหลือคนจนเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เดี๋ยวสิบ่เกิดไว้วางใจกัน ผู้ตกทุกข์ได้ยากสิเดือดร้อนนะครับ ในเมื่อเอฟซีหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีขาดความช่วยเหลือนะครับ ของทีมงานสายบุญ ตอนนี้กำลังไปได้สวยครับ ซอยคนยากคนจนนะครับ แขวงสะหวันนะเขตเป็นแขวงใหญ่ที่สุดในประเทศลาวนะครับ รองลงไปก็เวียง อันดับ 3 ก็จำปาสักนะครับนะ สะหวันนะเขตมีประชากรประมาณล้านกว่า เวียงจันทน์ก็ประมาณ 900,000 กว่า 960,000 980,000 นะครับเนาะ จำปาสักก็ 760,000 770,000 นะครับนะ เพราะฉะนั้นในซอยเหลือในเขตสะหวันนะเขต ประชากรล้านกว่าก็บ่ทั่วถึงหรอกครับนะ มันก็สิช้าจักหน่อยครับ ก็ใจเย็นๆ ลูกพี่นะครับ เงินท่านถึงผู้ยากไร้แน่นอนครับ บ่มีไผเอาไปแล้ว มันบาปกรรมครับนะ เพราะว่าค่าน้ำมันก็ให้แล้ว ยังสิอมเงินอยู่ ก็บ่กล้านะครับนะ ก็ยังสิเงินสูญหายก็บ่แม่นล่ะครับนะ เพียงแต่ว่าผมก็สงสัยนะครับ เป็นหยังจะผ่านร้านแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ ผมคิดว่านะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มาเว้าส่ำนี้แหละครับนะ เว้ามากก็บ่ได้ เอ่ยชื่อก็บ่ได้นะครับนะ เดี๋ยวสิเสียหายกันหลายๆ อย่างนะครับนะ เพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์สายบุญคนนี้ได้ยินผมเว้านะครับนะ ก็รีบไปซอยเหลือ ออกอากาศ ออกช่องให้เราเห็นนะครับนะ ท้ายนี้สวัสดีครับ